เอามึงไม่จำจำไม่ได้จำจำได้
แกะแกะ
เอาเอาเอสอ่ะ เอ้ยไอ้แกไม่อยู่วะ
แกะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านไหนครับคุณป๊อป
ยกเข้าครูไหม
อ๋อก๋วยเตี๋ยว น้ำเน่าครับ
โอ้โหหน้าแก้วอมชมพูนะครับคุณแจ็ค
ไม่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 งานเพลงอะไร
นุ่นครับ
อื่นไปหน่อยแดกเข้าไป
ฝากขอโทษภรรยาด้วยนะครับ คนรักครอบครัว
อันนี้ลงเอาไปลงใช่ไหมเนี่ย
อันนี้น้องแคทครับ วันนี้น้องแคทตีกลองครับตีกลองกับพี่โอ๊ตบักบัก
มากเสมอ
เล็กโอ๊ต
ป๊อปเล็ก
ไอ้หมูเนื้อวะ
ไอ้ป๊อปเล็ก
หมูหมูหมูครับ
โอ้ไอ้เหี้ยขาวขนาดนั้นที่หมาย
เฮ้ยเล็กหมูกู
มีเดี๋ยวเหลืออีกที่นึง
เอาเหรอเราสั่งเล็กหมูกันนะ
ไอ้ป๊อปกันเล็ก
ส่งให้พี่โม
ป๊อปเล็กโอ๊ตก็เล็ก
ถ่ายไปเที่ยอะไรสัตว์เลย
กูเล็กกว่ากูเล็กกว่า
ผู้ใหญ่
กูก็เล็ก
อันนี้อะไรครับคุณบ๊อบ
ส่งให้พี่แจ๊ค
ส้มตำครับ
เล็กตับตด
เล็กสดตับ
ส้มตำครับ
สับตด
ถูกแล้ว
ฮะ
สับตด
มัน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 สวยไหมสวย
อะไรนะเราดูดิ
เราอยู่ข้างไม้ไม้สวย
เฮ้ยขอเวอร์ชันเต็ม
น้ำแปรเอ้ยน้ำปลา
เวอร์ชันเต็มดิ
พอ
เอ่องานต่อไปนี้เรารออะไรครับราตรีสีม่วงใช่ไหมครับ
เรากลับบ้าน
เออใช่ครับ
รอรอพรุ่งนี้
เราพรุ่งนี้ตื่นเช้าทำงาน
พรุ่งนี้วันเสาร์แห่งชาติไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ครับ
เฮ้ยแล้วคืนวันเสาร์แห่งชาติเราว่าไงวะคืนวันเสาร์แห่งชาติ
ไอ้พรุ่งนี้
ไม่ได้
พรุ่งนี้ก็มากินเดี๋ยววะไอ้นนท์
ไม่ได้โอ้ยตัวได้เลย
ไอ้พรุ่งนี้ก็มากินได้นะนนท์
นุ่นรอเที่ยงคืนก่อน
ไอ้พรุ่งนี้มากินได้นะเพื่อนโบ
รอ เมาแล้วไอ้เหี้ย
ผมพรุ่งนี้มีจ็อกกี้ครับให้อากงครับ
พี่บ๊อบเอ้ยพี่แจ๊คออกงานเที่ยงคืนใช่ไหมโอ๊ตต้องไปส่งเข้างานเที่ยงคืน
รอมึง รอมึงอ่ะ
แล้วจะเจอแซมดิ
ไปมาพอเขาพับแล้วเจ๊กมา
เอ้าพี่ออกมาโอ้ไปส่งไปส่งแคทห้าทุ่มกว่าฮะ เจอกันที่ออกมาถึงเที่ยง
โอเคครับผมรายงานสดจากครับ ใต้ทางด่วนครับก๋วยเตี๋ยวน้ำเน่าครับจบครับ